สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับ PC 130 โอ้ย ติดปีก ป๊าด ขุดบ่ออะไรลึกแต่ว่า อันนี้วิ่งไปกลับประมาณ 10 กิโลครับ ฮอด 10 กิโลปะ <laughs>
ไปกลับบ่อยู่แล้ว
ไปกลับบ่อยู่แม่นปะ โอ้ เถ้าแก่ขับเองเลยครับ คือขุดได้ลึกแท้ ขุดได้ลึกแท้วะ
โอ้ ขี้ตมมันบักอย่างเลยทีนี้
ว่า โอ้ อันตรายแต่ว่า
บ่ได้ดินแล้ว
ว่า อันนี้ขุดโคกหนองนาบ่ ติดปีกเฮ็ดหยังเนี่ย อ๋อ เถ้าแก่ขับเองครับ ต้องดับเครื่องรอครับ เพราะว่ารถวิ่งสามคัน <laughs> คันนี้เคยไปจมมาแล้วครับ ช่วงลากรถเกี่ยว ป๊าด แม่เจ้า ติดปีกครับ อู้ สุดบูม อ้าว ชื่อบูมตักก็ต้องสุดบูมครับ <laughs> เถ้าแก่ขับเองครับ ยังไงก็ โอ้ เลนรอบคันเลยครับ มันสุดยอดไหม <laughs> กันลายหรือเปล่า หรือไปกันอะไร โอ้ ปัดโธ่ ต้องดับเครื่องรอครับ ดับเครื่องแล้วก็นอน นอนรอ ทีมงานแก้วสง่าครับ ใช้รถตัวเองในการขนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะรถแมคโคร ไม่ว่าจะรถดั้ม <laughs> กิจการของเขาทั้งหมดเลยครับ เหลือเต็มๆ เถ้าแก่ก็ขับเองด้วย โอ้ บูมพิเศษ บูมยาม แบบพิเศษเลยครับ ยาวพิเศษ จัดหนักจัดเต็ม ยืนแบบน่ากลัวนิดหน่อย โอ้ สุดยอดเลยนะ ดูการยืนตักของเขาครับ อ่ะ มาอีกคันแล้วครับ จะใช้รถร่วมไม่กี่คันมั้งเนี่ย อันนี้ก็รถของเถ้าแก่เองเลยนะ คันโน้นก็ใช่ มีแต่รถใหม่ๆ ครับ ติดปีกเลยครับ ตักแบบนี้ รวมทั้งปีกด้วยก็ โอ้โห <laughs> หนักน่าดูเหมือนกัน ไปเลยครับ ทีมงานนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนกัน โอ้ย ลึกประมาณ 7 เมตรได้ไหมเนี่ย ลึกมากครับ อย่าให้ร่วงลงไปเด้อลูกพี่ ร่วงลงไปคือจบเกมเลยนะ ไกลมากครับ วิ่งโคตรไกล วิ่งเส้นทางเดียวกันกับหกล้อดั้ม Green ครับ <laughs> แต่หกล้อดั้ม Green จะวิ่งใกล้กว่า หกล้อดั้ม Green จะ 2 กิโล อันนี้น่าจะ 3 หรือ 4 กิโลเนี่ย 5 กิโลไป โอ้ มีไฟด้วย ตอนกลางคืนนี้น่าจะเปิดไฟระยิบระยับครับ ใส่เยอะครับ ทีมงานนี้ไม่เอาเปรียบลูกค้า คันแรกผ่านไปครับ ไม่รู้ว่าเขาวิ่งกี่คันนะ ส่วนมากเขาจะใช้อู่สงวนศักดิ์ครับ ใช้บริการอู่สงวนศักดิ์ คันนี้ก็อู่สงวนศักดิ์ครับ เมก้า คันนี้น่าจะใหม่ เพิ่งออกมาใหม่ โอ้ โคตรลึกเลยครับ ลึกมากสระลูกนี้ครับ น้ำใช้ทั้งปีครับ นี่น่าจะเอามาชักร่องตรงนี้ด้วยมั้ง ชักร่องแล้วก็ขุดสระต่อเลยครับ ที่เขาติดปีกมา เนี่ย น่าจะ ตรงนี้น่าจะชักร่อง เจ้านี้แหละ เดี๋ยวพาไปดูครับ ดูเขาขุดก่อน เนี่ย ปีกเขาต้องทำอย่างนี้ ถึงจะชักร่องได้สวย โอ้ ไปตักแต่มุมนู้นเว้ย เขาบอกว่ารถใหม่อะไรก็ไปได้เร็วครับ <laughs> งานแป๊บเดียว เสร็จแป๊บเดียวเสร็จครับ ไม่ต้องจอด ไม่ต้องรอ ไม่ต้องซ่อม ปฏิบัติการอย่างเดียว โอ้ ลึกนะ สวัสดีครับ โอ้ ได้ขับรถคันใหม่ไหม เสี่ยเกาะ ไอ้คันนั้นใครขับจ้ะ ไอ้คันเมื่อกี้ใครขับ อ๋อ โอ้ ขับคันแรงเว้ย <laughs> ไป อันนี้เพิ่งออกมาใหม่ครับ ดูท่าเขายืน โอ้ น่ากลัวครับ น่ากลัวมาก <laughs> เดี๋ยวมาดูเขาชักล่อง ตรงนี้ อุ้ย น้ำออกด้วย เนี่ยชักล่องรอบเลยครับ เลี้ยงปลา น่าจะเลี้ยงปลาครับ อู้ย ดูยืนครับ น่ากลัวมาก โอ้ เห็นแล้วเสียวแทนครับ ยืนแบบเสี่ยงๆมาก นี่ครับ ยืนชนิดที่ โอ้ย น่ากลัว เดี๋ยวเราพามาดูมุมนี้ครับ มุมที่เขายืนแบบน่ากลัวมาก โอ้ สุดบูมเลยครับ เฮ้ย ถ้าดินสไลด์มานี่ทำไงเนี่ย เสี่ยบูม ดูเขาขุดครับ <laughs> ว้าย เสี่ยงครับ คนขับนี่ใจกล้ามาก กล้ายืนแบบนี้ครับ ลึกไปประมาณ โอ้ 4-5 เมตรมั้งเนี่ย ถ้าเกิดสไลด์ลงไปนี่จบเลยนะ แต่อย่าไปเสียดายดินครับ พูดถึงอ่ะ ยืนไกลๆเลย โอ้ น่ากลัวจริงๆ ดินแบบนี้จะสไลด์ง่ายนะ ดูๆไปอ่ะ แต่เขาน่าจะขุดจากนี้ไปแหละ เขามั่นใจแล้วแหละ ทีมงานนี้จะใช้แต่โคมัตสุครับ PC 200 PC 60 แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ PC 130 ครับ ดูดินสไลด์ตรงนั้นน่ะ น่ากลัวไหม เนี่ย ถ้าเกิดสไลด์มานี่ เรียบร้อยเลยนะ ยืนแบบน่ากลัวมาก หมิ่นๆ เลยครับ แต่ไม่ ทำไมเขากล้าเสี่ยงก็ไม่รู้ โอ้ย เห็นแล้วน่ากลัวเลยครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ